สรุปเราเป็นอะไร
แอร์เอเชีย
แอร์เอเชียว่ะ เราไปดูตอนของปีใหม่
นั่นไง
บิวก็นึกว่าไทยแลนด์ใช่เอาใหม่เราด้วยกันนะพี่มาเช็คกันนะอ๋อ โหลดกันนะ เซ็กซี่เซ็กซี่ ติด
หล่อ
หล่อเนาะดูดี
หล่อหล่อ
มาก
ไว้
ยังไม่ถูกสักทางเออ หล่อบ้างวันนี้
หล่อมาก
เดาหน้าไม่ออกเลยนี่ จริงๆก็ทำหน้ามาใหม่แหละก็เลยแบบยังโชว์ไม่ได้
โอ้โหจริงเหรอ
โหมันขนาดนั้นเลยเหรอ
ยังต้องทำอีกเหรอ
ไปทำจมูกมาให้มันเป็นสี่ชั้น
จมูกมันต้องสี่ชั้นเหรอ
จมูกต้องสี่ชั้นเหรอ เขาต้องทำตาไหม
ดั้ง8 เมตร
ทะลุแมสอะ
จะร้องเพลงไงเนี่ย
ไม่แบบจิ้มไม่ได้ ดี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 มีใครมายังอ่ะ ไม่มีเลยป่ะ
บอกไม่ถูกเลย
ในวงมีใครมาป่ะ
มี
มีเหรอ
ใครนะ
กินอะไรมายังอะ
กินแล้ว
จริงเหรอโอ้ยนึกว่าจะพาไป
เอ้านึกว่าจะพาไปกินวันนี้นะเนี่ย
อะไร
กิน
อ๋อ